เมื่อความผิดพลาดเป็นเรื่องที่มนุษย์ทุกคนต้องเจอ เราจะก้าวข้ามสิ่งเหล่านั้นได้อย่างไร เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ทุกคนที่จะต้องเผชิญกับความผิดพลาดสักครั้งในชีวิต เพราะไม่มีใครเกิดมาสมบูรณ์แบบหรอก คนที่ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ต่างเคยผิดพลาดกันมาแล้วทั้งนั้น คุณเองก็เช่นกัน หลายครั้งที่ความผิดพลาดผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ไม่ได้เก็บไว้ในความทรงจำ แต่ทว่าเมื่อความผิดพลาดครั้งใหญ่เกิดขึ้นในชีวิต ทำไมเรากลับไม่สามารถก้าวข้ามความรู้สึกแย่ๆเหล่านั้นไปได้ แม้ว่าจะเพิ่งเกิดขึ้น หรือผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม สิ่งเหล่านี้ทำให้ผู้คนมากมายจมปลักอยู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จนกระทั่งกลายเป็นบาดแผลในจิตใจที่ส่งผลถึงปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเพื่อที่จะรักษาบาดแผลและก้าวข้ามความรู้สึกแย่ๆที่เกิดขึ้น คุณควรเรียนรู้วิธีการคิดและเยียวยาจิตใจจากความผิดพลาดที่เหมาะสม สิ่งเหล่านี้จะช่วยเปลี่ยนฝันร้ายที่ตามหลอกหลอนคุณมานานให้กลายเป็นบทเรียนชีวิตที่จะพัฒนาให้คุณประสบความสำเร็จในวันหน้า ข้อที่ 1 อย่าคาดหวังว่าทุกอย่างจะออกมาสมบูรณ์แบบ หากความผิดพลาดเป็นเรื่องธรรมดาที่มนุษย์ทุกคนต้องเจอ ก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่คุณจะเผชิญกับความผิดพลาดสักครั้งในชีวิต และถ้าหากคุณพร้อมให้อภัยกับความผิดพลาดของผู้อื่น โดยเฉพาะกับความผิดพลาดครั้งแรกที่เกิดขึ้น แล้วทำไมคุณถึงไม่สามารถให้อภัยตัวเองได้ เมื่อทุกอย่างไม่เป็นไปตามที่คาดหวังไว้ ทุกครั้งที่คนเราทำผิดพลาด ทุกคนมีสิทธิ์ผิดหวังและเสียใจกับสิ่งที่กระทำลงไป โดยเฉพาะเมื่อเป็นเรื่องงานก็อาจส่งผลกระทบต่อคนรอบข้าง อย่างไรก็ตาม สิ่งที่คุณควรระลึกไว้เสมอคือ โลกใบนี้ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ ความผิดพลาดในชีวิตเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน และถึงแม้ว่าคุณจะไม่เผชิญกับความผิดพลาดในวันนี้ ก็ไม่ได้หมายความว่าวันหน้าจะไม่เจอ ดังนั้นอย่าคาดหวังว่าทุกอย่างจะต้องออกมาสมบูรณ์แบบ แทนที่คุณจะคิดวกวนอยู่กับเรื่องเก่าๆ จงตั้งสติหายใจเข้าออกช้าๆ และทำใจให้สงบ พร้อมกับยอมรับความจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้เป็นเรื่องปกติ ข้อที่ 2 ยอมรับความจริงที่เกิดขึ้น การยอมรับความจริงว่าคุณทำงานพลาด นับเป็นเรื่องสำคัญสำหรับการก้าวข้ามความรู้สึกแย่ๆที่เกิดขึ้น แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องรู้สึกผิดและกล่าวโทษตัวเองซ้ำไปซ้ำมา เพราะแท้จริงแล้ว การยอมรับความจริง และเดินหน้าหาทางแก้ไขปัญหา จะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า คุณเป็นคนที่สามารถแก้ไขปัญหาได้ดีแค่ไหน ในสายตาเพื่อนร่วมงานและคนรอบข้าง ขณะที่การจมปลักอยู่กับความรู้สึกผิดนานเกินไปไม่ได้แก้ไขปัญหาอะไรได้เลยแม้แต่น้อย เพราะฉะนั้นหากเกิดข้อผิดพลาดจากการทำงานของคุณ ยอมรับความจริงที่เกิดขึ้น รับผิดชอบต่อสิ่งที่ตัวเองทำทั้งหมด และเดินหน้าหาทางแก้ไขปัญหา ในท้ายที่สุด เจ้านายและเพื่อนร่วมงานของคุณจะเห็นถึงความพยายามและชื่นชมในสิ่งที่คุณทำเอง ข้อที่ 3 มองความผิดพลาดให้เป็นโอกาสในการเรียนรู้ สิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณไม่สามารถก้าวข้ามความผิดพลาดได้ คือ ความคิดที่ยึดติดว่า ความผิดพลาดเป็นความล้มเหลวในชีวิต ทั้งที่จริงแล้ว ความผิดพลาดเปิดโอกาสให้คุณได้เรียนรู้และแก้ไข เพื่อไม่ให้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นซ้ำในอนาคต เมื่อเปรียบระหว่างการทำสิ่งใดก็ตามได้อย่างสมบูรณ์แบบตั้งแต่แรก กับการค้นพบข้อผิดพลาดจากการทำสิ่งนั้น ความผิดพลาดย่อมทำให้คุณได้เรียนรู้อะไรเยอะกว่ามาก เนื่องจากคุณจะรู้ได้โดยทันทีว่ามีจุดที่ต้องปรับปรุงตรงไหน และจะต้องแก้ไขสิ่งเหล่านั้นอย่างไร เช่น เมื่อคุณทำแบบทดสอบอะไรบางอย่าง จะพบว่ามีทั้งข้อที่ถูกและผิดปะปนกันไป คนส่วนใหญ่มักจะโฟกัสไปที่ข้อผิด เพื่อค้นหาคำตอบที่ถูกต้อง และมองข้ามข้อถูกไป แม้ว่าจะถูกโดยบังเอิญก็ตาม อย่างไรก็ตาม หากคุณยังคงยึดติดกับความคิดที่ว่าความผิดพลาดเป็นความล้มเหลวในชีวิต คุณจะไม่เห็นถึงประโยชน์ของข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นเลย แม้แต่น้อย และท้ายที่สุด คุณก็จะต้องจมปลักอยู่กับความรู้สึกแย่ๆไปตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นจงมองความผิดพลาดให้เป็นโอกาสในการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นต่อไปดีกว่า ข้อที่ 4 โฟกัสไปที่ทางออกของข้อผิดพลาด แทนที่จะเสียเวลาจมปลักอยู่กับความผิดพลาดที่เกิดขึ้น ซึ่งไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้อีกต่อไป คุณควรใช้เวลากับตัวเอง คิดทบทวนว่าคุณทำอะไรผิดพลาดไป เพราะอะไร และจะทำอย่างไร เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดเดียวกันซ้ำขึ้นมาอีกในอนาคต พยายามรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นที่มีต่อข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสิ่งที่คุณทำ แต่อย่ากดดันตัวเองมากจนเกินไป จงอย่าลืมว่าเราไม่ได้ให้คุณคิดทบทวนในสิ่งที่เกิดขึ้นเพื่อตอกย้ำอดีตที่ผ่านมา แต่เพื่อให้คุณได้ค้นพบแนวทางแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างแท้จริง ที่จะช่วยให้คุณกลับมาทำงานได้อย่างภาคภูมิใจอีกครั้ง ข้อที่ 5 พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าคุณเรียนรู้และพัฒนาตนเองจากความผิดพลาดที่ผ่านมา การแก้ไขข้อผิดพลาดเพียงครั้งเดียวอาจไม่ได้ช่วยให้คุณสามารถก้าวข้ามความผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้อย่างเร็ววัน เพราะคุณจะยังคงมีความกดดันจากการทำงานในครั้งต่อไปไม่ให้เกิดความผิดพลาดซ้ำอยู่ รวมไปถึงความไว้วางใจจากเจ้านายและเพื่อนร่วมงานที่หายไป ก็อาจจะทำให้คุณกลับมารู้สึกผิดหวังในตัวเองอีกครั้ง สิ่งที่คุณจะทำได้คือ พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่า คุณเรียนรู้และพัฒนาตนเองจากข้อผิดพลาดที่ผ่านมาแล้ว โดยที่คุณไม่ต้องพูดเลยแม้แต่คำเดียว แต่ให้การกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์แทน เมื่อทุกคนเห็นถึงประสิทธิภาพการทำงานของคุณที่กลับมาดีเหมือนเดิม ไม่มีข้อผิดพลาดอะไรให้ตำหนิได้อีกต่อไป พวกเขาก็จะกลับมามอบความไว้วางใจให้คุณอีกครั้ง และนั่นคือสิ่งที่จะช่วยให้คุณสามารถก้าวข้ามความผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้ในที่สุด ข้อที่ 6 เมื่อผู้อื่นพลาด ต้องคอยช่วยเหลือและให้กำลังใจ ท้ายที่สุดเมื่อทุกคนในองค์กรต่างมองว่าข้อผิดพลาดเป็นเรื่องปกติที่สามารถเกิดขึ้นได้ในระหว่างการทำงานและพร้อมใจกันแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นให้ถูกต้อง จะทำให้ทุกคนที่ทำผิดพลาดไม่เก็บความรู้สึกแย่ๆไว้ จนกลายเป็นปมในจิตใจ เพราะฉะนั้น เมื่อเพื่อนร่วมงานและคนรอบข้างทำอะไรสักอย่างผิดพลาด คุณควรรีบเข้าไปช่วยเหลือ และหาทางแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น จากนั้นให้กำลังใจและคอยอยู่เคียงข้างยามวิกฤต เพราะเมื่อถึงคราวของคุณเอง คนเหล่านี้จะช่วยให้คุณก้าวข้ามความรู้สึกแย่ๆที่เกิดขึ้นไปได้นั่นเอง